ครับขณะนี้คณะกรรมการ ตรวจเครื่องแบบ ความถูกต้องของเครื่องหมายประกอบเครื่องแบบเรียบร้อย วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก ลำดับต่อไปเป็นการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางขวา ระวัง วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก ลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรองวิสามัญเนตรนารีสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือชาวบ้าน กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ชนะเลิศที่หนึ่งวันนี้ จบ ตรงหน้า ระวัง วันทยา พุทธ เรียบ อาวุธ ลำดับต่อไปแตรเดียวเตรียม ผู้บังคับขบวนสวนสนามก็จะสั่ง ลูกเสือเตรียมสวนสนาม ลูกเสือเตรียมสวนสนาม ขวา หัน ปรับขบวนสวนสนาม แบกอาวุธ สวนสนามหน้า เดิน กองลูกเสือกองแรกที่ส่งประกวดจากบัวแก้ววิทยาคม โดยท่านผู้อำนวยการอินทร์กิติคล่อง สุดยอดมากวันนี้ท่านนำมาถึง2กองเลยทีเดียว ส่งประกวดทุกปี สุดยอดมาก เดินอย่างสดชื่นเลยนะครับกำลังของทัพแต่ละกองนะครับกองเนตรนารี บัวแก้วนะครับ จะรับรางวัลจากหลักคำชูเกล้า ในการเดินสวนสนาม
อย่างต่อเนื่องนะครับ สวยงามมาก กองประกวดที่ 2 จาก หนองบัวนิมิตธรรม จากเขต 3ส่งประกวด แจ้งชื่อของท่านเลยนะครับก็เลยไม่ทราบ ท่านผู้อำนวยการสมนึกเรื่องดี โรงเรียนหนองบัวนิมิตธรรมบำรุงสุดยอดมากครับจากเขต 3เดินอย่างต่อเนื่องนะครับเดินอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าเราห่างจาก กองข้างหน้าเพียง9เท่านั้นเองสวยงามมาก กองประกวดกองที่ 3 จากโรงเรียน บ้านป่างิ้วหนองฮี จากเขต 3 เช่นกัน สวยงามมาก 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 ป่างิ้วหนองฮีแก้ไขคือเขต 2กองประกวดกอง ต่อไปเป็นโรงเรียนขามจันทกรจาก เขต 1ท่านผู้อำนวยการวีระเดชตาตาส่งประกวด ต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลย กองเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนบัวแก้ววิทยาคม กอง ขอนแก่นเขต 4ท่านผู้อำนวยการหนึ่งกองต้อง ส่งประกวด2กองสวยงามมาก ลูกเสือน่ารักทุกท่านนะครับเป็น ฝีมือการบัญชาการลูกเสือของรองผู้จัด คุณครูทศพรจากแม่เนิน